ค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองเปิดตลาดวันที่ 22 มกราคม 2564 นะคะ ซึ่งราคาทองเช้านี้นะคะ มีการปรับที่ 1 ครั้งนะคะ ปรับลดลงรวมอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:24 น.ครั้งที่ 1 นะคะ ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 26,450 บาท รับซื้ออยู่ที่ 26,350 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 26,950 บาท รับซื้ออยู่ที่ 25,878 บาท 12 สตางค์ค่ะ ในส่วนของ spot gold นะคะ เมื่อคืนมีการปรับลดลงเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากนักลงทุนมีการเทขายทำกำไรค่ะ และ spot gold ล่าสุดเช้านี้นะคะ อยู่ที่ 1860 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1861.145 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับลดลงอยู่ที่ 0.47% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 29.956 นะคะ บวกขึ้นอยู่ที่ 0.11% ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ
ดูกันต่อในราคาทองออสลิส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ .com ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ